ก็ขอ เจริญพรนะขอเจริญพร ญาติโยมเนาะ ตลอดจน FC เนาะ ที่คอย ติดตามให้กำลังใจ ทางช่อง บุญหงษาพารวยนะ ต้องขอเจริญพรนะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ปกติก็ทำคลิป ลงเป็นประจำ แต่วันนี้ยังไม่ได้ เอาคลิปอะไรลงเนาะ ก็คิดขึ้นมาได้นะ ถึง เรื่องของความกตัญญูกตเวทีเนาะ เพราะว่าแม้แต่ พระสารีบุตรนะ เป็นเอคตะ ในด้านผู้ที่มีปัญญาเลิศนะ ท่านก็เป็นบุคคลที่มีความกตัญญูนะ คือครั้งหนึ่งนะครั้งหนึ่งนะ มีคน ออยากมาบวชนะ แต่บุคคลที่จะบวชนั้นนะ หาญาติไม่ได้ ไม่มีใครรับประกันให้ พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่ามีใครรู้จัก พระ เอ้ยมีใครรู้จัก โยมคนคนนี้ไหม พระสารีบุตรก็บอกว่าท่านนะรู้จักเพราะว่า โยมที่จะบวชนั้นนะ เคยให้ข้าวเขาหนึ่งตะพีนะ อืม พระพุทธเจ้าก็เลยบวช ให้กับบุคคลที่จะมาขอบวชนะ โดย มีพระสารีบุตรยืนยันว่า รู้จักนะ ซึ่งก็ไม่รู้จักอะไรมากคือเป็นผู้ที่เคยมีพระคุณ ให้ข้าวหนึ่งตะพีแก่พระสารีบุตรนะ ดังนั้นแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า พระสารีบุตรเนี่ย เป็นผู้มีกตัญญูกตเวทีกตเวทีเป็นเลิศด้วยนะ นี่คือเรื่องกตัญญูนะยังไม่เข้าเรื่องนะ วันนี้นะอาตมาภาพนะ ตั้งใจทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อ สิ่งนี้โยม สิ่งนี้ สิ่งนี้ ทาง YouTube เขาเรียกว่า พิน ข้างในนี้มันมีรหัสนะ ถ้าใครทำช่อง YouTube คงจะรู้นะ แต่นะอาตมาภาพเอามาให้ดู แล้วก็ลงคลิปนี้ อาตมาไม่ได้เอามาอวดมาโอ้อะไรนะ ไม่ได้เอามาอ้างด้วย เพราะว่ามันก็ดูไม่สมควรเท่าไหร่นะ แต่เนื่องจากว่าความกตัญญูเรามีอยู่ อาตมาก็เลยทำคลิปขึ้นมาเพื่อขอขอบคุณ ญาติโยม FC นะ ผู้ที่คอยกดติดตามให้กำลังใจ ดูน้อยดูมาก อาตมาก็ไม่รู้หรอก แต่ขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณที่ให้ทำสำเร็จนะ โดยใช้ระยะเวลาไม่ถึงสามเดือนนะ ถึงไม่ถึงสามเดือน ถ้าเอ๊ะสองเดือนหรือเปล่านะ ประมาณสอง สองเดือนเศษๆนะ ก็สำเร็จนะ สำเร็จ ก็เลยขอบคุณมากๆนะ ถามว่าอาตมาภาพดีใจไหม อาตมาก็เป็นพระธรรมดานะ ธรรมดาพื้นพื้นบ้านอยู่ในศีลอยู่อยู่ในระเบียบวินัย ยังมีความโลภ ยังมีความโกรธ ยังมีความหลงอยู่นะ เมื่อเป็นอย่างนี้อาตมาก็ดีใจนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามีจตุปัจจัยเข้ามาแล้ว อาตมาภาพนะโยม อยู่วัด ซึ่งห่างจากหมู่บ้านเนี่ยสองกิโลกับแปดร้อยเมตร ประมาณสามกิโลนะ แล้วก็ตอนนี้อยู่รูปเดียวด้วยนะ อยู่รูปเดียว ปกติก็อยู่สองรูปนะ กับหลวงปู่นะ ตอนนี้หลวงปู่ก็ไปเปิดสำนักที่เปิดสำนักสงฆ์ไปบุกไปไปไปเปิดสำนักสงฆ์อยู่ที่อ่าอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ อาตมาก็เลยอยู่รูปเดียวนะ อยู่รูปเดียว อืม แล้ววัดที่อาตมาอยู่นี่ มันก็ไม่ต่างอะไรจากวัดในกรุงเทพวัดใหญ่ๆนะ คือค่าไฟต้องจ่ายเองนะ ต้องจ่ายเองนะ อยู่ในกรุงเทพนี่ก็ต้องจ่ายเอง เพราะว่าอาตมาก็เคยไปอยู่นะ เจ้าอาวาสรับรับภาระเยอะเหมือนกัน ผู้ช่วยก็รับรับหน้าที่เยอะเหมือนกัน แต่ทางกรุงเทพญาติโยมมีศรัทธาอยู่ใกล้นะ ก็มีเมรุเผางานฌาปนกิจก็เยอะ ก็พอมีเงินเข้าวัดนะ ส่วนวัดที่อาตมาอยู่ตอนนี้มันอยู่รูปเดียว แล้วห่างหมู่บ้านด้วยนะ ก็มีญาติโยมมาวัดก็สองคนหรือสามคนต่อวันนะ บางวันก็ไม่มีนะ แล้วค่าไฟเดือนหนึ่งก็ตกไปประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสี่ร้อย โดยประมาณนะ โดยประมาณ เพราะว่ามีตู้เย็นอยู่ประมาณสี่หรือห้าเครื่องนะสี่หรือห้าเครื่องนะ แล้วก็หลอดไฟอีกกลางกลางคืนก็เปิดไว้สามจุดนะเปิดไว้สามจุด อาตมาก็เลย ดีใจที่ญาติโยม กดติดตามจนกระทั่งทำให้นี่ ถามว่าจตุปัจจัยถ้าเข้ามาแล้ว อาตมาก็ตั้ง สัจจะว่า จะเอามาใช้ในวัด ใช้ในวัด คือ จะเอามาจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำมันรถในการออกไปบิณฑบาตนะ ค่าน้ำมันรถในการเดินทางไปทำจิตของอาตมานะ ต่างๆนะสรุปแล้วคือเอามาใช้ในวัดนะ ถามว่าตัวอาตมามีมีจตุปัจจัยเข้าเข้ามาไหมไม่มีโยมไม่มีนะไม่มี เพราะว่า ถ้าให้อาตมานับ ญาติโยมที่มาถวายสังฆทานตั้งแต่ปีใหม่จนถึงตอนนี้ ยังไม่ถึงสี่ครั้งนะยังไม่ถึงสี่ครั้ง แล้วจิตนิมนต์ก็ไม่มีเหมือนอยู่กรุงเทพนะเหมือนวัดใหญ่ๆเขานะ อันนี้ก็อยู่รูปเดียวด้วยนานๆทีจะมี พอเหตุการณ์ ขึ้นมาอย่างนี้ก็ คิดว่าต่อไปปัญหาถ้ามีจตุปัจจัยนะมันก็ได้ไม่เยอะนะคิดมาคิดว่านะ ก็ประมาณสัก พันสองพันบาทอย่างเงี้ย หรือสามพันอย่างเงี้ย เข้ามา ก็จ่ายค่าไฟค่าน้ำ ดังนั้นแล้วญาติโยม กดติดตาม กดดู ไม่ข้ามโฆษณาอย่างเงี้ย ก็เท่ากับโยมได้ทำบุญในพระพุทธศาสนานะ ได้ทำบุญคือ มันมีรายได้เข้าคนละสตังค์สองสตังค์ยี่สิบสตังค์เข้ามารวมๆกันเข้ามันก็เป็นหนึ่งพันสองพันนะ นี่เท่ากับญาติโยมได้ทำบุญในพระพุทธศาสนาบำรุงพระพุทธศาสนานะ นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะ อีกจุดหนึ่งก็ บางทีอาตมาก็คิดมากอยู่นะ เอ๊ะลงลงคลิปคลิปไปนะบางทีก็มีลงสวดมนต์ หมดสวดมนต์ต่างๆนะยกตัวอย่างเช่นนะ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะ ธรรมนิยามธรรมธรรมจักรอย่างเงี้ย ลงไป บางทีก็ออกนอกขอบนิดๆนะ ยกตัวอย่างเช่นอาตมาเอาเลขในน้ำมนต์ไปลงให้ญาติโยมดูนะ จุดนั้นนะอาตมาก็ฝากเอาไว้ว่าให้พิจารณาดูนะให้พิจารณาดูนะ ว่า บางทีบางคนก็นำไปซื้อลอตเตอรี่เนาะลอตเตอรี่ หวังให้ได้ถูกรางวัลนะ ก็ให้พิจารณาดู ในทางพระพุทธศาสนาแล้วการที่จะถูก ลอตเตอรี่หรือมีโชคมีลาภเข้าหาตัวนี่ มันมีเหตุผลที่จะทำให้มัน เกิดขึ้นมาได้ก็คือ หนึ่งในอดีตชาตินะเราเคยให้ทานบ้างไหม แต่อันนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ แล้วสองในปัจจุบันนี้เราเป็นผู้ให้ทานอยู่สม่ำเสมอไหม อืมบางทีให้ทานสม่ำเสมอก็ให้ให้น้อยอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพงพระปงพระป่ากฐินเราก็เป็นผู้ อ่า เป็นเป็นผู้ร่วมนะ สังเกตดูอาตมาสังเกตดูนะคนที่ถูกหวยเนี่ยเขาทำบุญกัน ไหนจะเป็น เจ้าภาพ สร้างโบสถ์เจ้าภาพ สร้างอะไรพระพุทธรูปเป็นเจ้าเป็นเจ้าภาพเป็นตัวหลักตัวตีอย่างเงี้ย ทำบุญเยอะๆนะ เขาถึงเขาถึงมีโชคมีลาภนะ สรุปแล้วก็คือเป็นเรื่องของกรรมนั่นแหละเราเคยทำกรรมดีมาให้ทานมา มันก็เลยจะถูกเลขถูกเบอร์มีโชคมีลาภนะ ส่วนพระนะที่ท่านทำน้ำมนต์เอ่ยนะ แล้วก็ คำนวณเอ่ยอย่างนี้นะ ท่านก็ไม่รู้นะท่านก็ไม่รู้นะบางทีก็ ไปตรงไปถูก มันก็ ดีหน่อยทำให้ญาติโยมไม่เสียเงินนะ ดังนั้นแล้วก็ฝากเอาไว้ถ้าอาตมาลงก็ให้พิจารณาดูนะ ถามว่าอาตมาลงไปแล้วอยากอาตมาอยากให้โยมได้เงินไหมอาตมาอยากให้ญาติโยมได้เงิน เพราะว่ามีเงินแล้วก็จะได้มา บำรุงครอบครัวบำรุงตัวเองบำรุงบิดามารดาบำรุงพระพุทธศาสนานะ มีเงินแล้วก็มีเวลาไปวัดไปวา ไปฟังเทศน์ฟังธรรม มีงานที่ไหนบอกบุญเราก็ได้ร่วมกับเขาไปด้วยใช่ไหมล่ะอาตมาก็อยากจะให้มันเป็นแต่อาตมาดนดนไม่มีใครหรอกที่จะดนให้เออเธอจงรวยนะเธอจงจนนะเธอจงเป็นมหาเศรษฐีนะไม่มีใครทำได้หรอกโลกนี้นะ ตัวเขาอ่ะ เป็นคนกำหนดเองนะ ออกนอกเรื่องเยอะแล้ว <laughs> ออกนอกเรื่องเยอะแล้วนะคือให้มีสติเวลาที่อาตมาลงไป บางทีก็ลงเพื่ออยากตามความเรียกร้องนะเอออาจารย์ลงน้อยอย่างเงี้ย ลงก็ลงไปนะบางทีไม่มีคลิปอะไรลงไม่ได้ไปไหนก็ลงไปอย่างงี้นะ นะ อืมอืม ก็พูดง่ายๆก็คือพิจารณาในการชมในการรับชมรับฟังนะนะ แต่ส่วนเรื่องการสวดมนต์ฟังฟังหมดที่อาตมาลงไว้ก็ อืมขึ้นรถก็เปิดฟังนะเปิดฟัง เบื่อฟังเพลงก็มาฟังธรรมะฟังสวดมนต์บ้างนอกจากได้เทวดารักนะ เสียงสวดมนต์เนี่ยเทวดารักเทวดาคุ้มครองนะ ดังนั้นแล้วก็คงจะไม่ออกนอกเรื่องไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ นะญาติโยมก็คงจะเข้าใจแล้วนะที่ตั้งใจลงคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อขอขอบคุณพร้อมกับอนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่าน เออแล้วก็ลืมไปบุคคลที่สำคัญก็คืออาจารย์วรรณวัฒน์นะที่เป็นผู้จุดประกายให้ว่าชอบถ่ายรูปทำไมไม่ถ่ายรูปแล้วลง YouTube บ้างล่ะนะอาจารย์อาจารย์วรรณวัฒน์ ที่อยู่โน่นกรุงเทพนะท่านแนะนำให้ก็เลยลองทำดูนะผู้มีพระคุณนะ แล้วก็ผู้ช่วยอีกนะไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะบางทีมีปัญหาก็ติดต่อเขาถามเขานะเขาก็ให้คำแนะนำมาจนสำเร็จนะทุกคนทุกท่านนะญาติโยมก็ดี FC ก็ดีอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดี มีส่วนร่วมในการบำรุงพระพุทธศาสนานะขอ ขอบคุณพร้อมกับขออวยพรอวยชัยในการกดติดตามกด Subscribe แต่ละครั้งนะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสตางค์หรือยี่สิบสตางค์นะเงินเข้ามา ในช่องของบุญหงษาพารวยนี้ก็จะเอาไป ใช้ในพระพุทธศาสนาใช้ในวัดในวาของอาตมาอยู่นี่นะ ดังนั้นแล้วก็ขออวยพรอวยชัยนะขอญาติโยมทุกคนทุกท่าน FC ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลที่ติดตาม ก็ขอให้ ทุกท่านทุกคนนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวมั่นคง การงานก็เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำอะไรอะไรก็ขอให้ร่ำให้รวยให้ปังปัง แล้วก็ให้มี ดวงจิตดวงใจเห็นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป กันทุกท่านทุกคนเทอญนะ